สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าจตุพรชวนจับตา 4-13 กรกฎาคม บิ๊กป้อมบินไปอังกฤษ แปลกใจไปพบกับใครบางคนหรือไม่ เรื่องประธานสภา แม้จะอ้างไปดูม้าแข่ง แต่ปกตินั้นเดินยังลำบาก นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนจบที่สภาหรือถนน นายจตุพรกล่าวว่าสถานการณ์ตั้งแต่ 4-13 กรกฎาคมนี้ สภากับมวลชนลงถนนจะเป็นสิ่งที่คู่กัน เพราะการเลือกประธานสภาวันที่ 4 กรกฎาคม และถัดไป 13 กรกฎาคม เลือกนายกรัฐมนตรี ดังนั้นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทางการเมืองย่อมมาจากสภา โดยขึ้นกับพรรคเพื่อไทยจะมีความตรงไปตรงมากับการโหวตเลือกประธานสภาหรือไม่จะเป็นปัจจัยชี้ขาด นอกจากนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไปประเทศอังกฤษหอบสังขารเดินแต่ละก้าวได้ยากลำบากยังต้องเดินทางไกลอ้างไปดูม้าแข่งซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกใจอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามมีกระแสการคาดการณ์ถึงการไปพบกับคุณทักษิณชินวัตรเพื่อหารือเกี่ยวพันกับการเลือกประธานสภาและนายกแต่ยังไม่มีใครออกมายอมรับหรือปฏิเสธในเรื่องนี้ นายจตุพรยังกล่าวต่ออีกว่าประเด็นตำแหน่งประธานสภานายสุชาติตันเจริญซึ่งย้ายมาจากพรรคพลังประชารัฐมาอยู่พรรคเพื่อไทยนั้นมีชื่อติดโผอันดับต้นๆที่จะได้ตำแหน่งนี้โดยเมื่อ 24 มิถุนายนที่ผ่านมามีการแอบไปรายงานตัวเป็นสสที่สภาหลังเลยเวลาปิดทำการแล้ว และพยายามไม่ให้สื่อมวลชนรู้ แล้วรีบเร่งกึ่งวิ่งกึ่งเดินหนีไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวจึงเป็นพฤติกรรมที่ไม่ปกติสะท้อนอาการทางใจที่หลบซ่อนอยู่ สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือหากไม่มีลับลมคมในแล้วนายสุชาติหลบหน้าสื่อมวลชนทำไม ควรต้องเปิดใจให้สัมภาษณ์ในตำแหน่งประธานสภาให้ชัดเจนตรงไปตรงมาเพื่อหมดสิ้นความกังขาว่าถ้ามีคนเสนอชื่อขึ้นมาแข่งขันกับพรรคก้าวไกลจะรับหรือไม่รับตำแหน่งนี้ดังนั้น พฤติกรรมแอบแอบหลบๆซ่อนๆนั้นย่อมสะท้อนถึงความต้องการที่อยู่ภายในใจได้เป็นอย่างดีพฤติกรรมหลบซ่อนยังเพิ่มความสงสัยให้กับผู้คนหากต้องการเป็นประธานสภาก็ควรจะบอกประชาชนตรงๆดังนั้นนายสุชาติที่มีชื่อในตำแหน่งประธานสภาควรแสดงความสง่างาม จะรับหรือไม่รับต้องบอกออกมาทั้งที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้บอกปัดไปแล้วว่าถ้าถูกเสนอชื่อแข่งขันจะถอนตัวทันทีตนเชื่อว่าในการโหวตลับเลือกประธานสภาในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้หากได้นายสุชาติเป็นประธานสภาแล้วต่อมาใน 13 กรกฎาคมพลเอกประวิตรจะถูกเลือกอย่างเปิดเผยให้เป็นนายกรัฐมนตรีโอกาสที่มวลชนไม่พอใจจะลงมาเต็มถนนย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างอย่างแน่นอนความคืบหน้าล่าสุดข่าวปล่อยเงินร้อน 6,000 ล้านสกัดขวางพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เหมือนกับคำประกาศจากสวเสรีสุวรรณภานนท์ที่ว่าบรรดาสวที่เคยให้ความหวัง ต่อการดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเริ่มกลับลำจะดำเนินไปในภายใต้กระสุนแห่งท่วงทำนองแบบปล่อยข่าวข่มขู่ดับความมั่นใจนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อันเป็นท่วงทำนองเดียวกันกับที่มาจากนายวันชัยสอนสิรินั่นก็คือการโพสต์ข้อความสั้นๆว่า เงินจำนวน 6,000 ล้านบาทกำลังสำแดงบทบาทในการพลิกความเป็นไปได้ของการเมืองไทยนั่นก็คือฝ่าย 312 เสียงจาก 8 พรรคการเมืองที่นำโดยพรรคก้าวไกลอาจจะชนะการเลือกตั้งแต่แพ้คะแนนโหวต ขณะที่ฝ่าย 118 เสียงอาจแพ้การเลือกตั้งแต่ชนะคะแนนโหวต นั่นก็คือ เตือนให้ฝ่ายที่ถือครอง 312 เสียงจากพรรคการเมืองได้สำเนียกและตระหนักต่อสภาพความเป็นจริงในทางการเมืองที่ดำรงอยู่อย่างแน่วแน่และมั่นคง ความหมายอย่างตรงตัวก็คือ 250 สว ยังยืนอยู่ฝ่ายเดียวกันกับฝ่าย 118 เสียงซึ่งนำโดยพรรคพลังประชารัฐไม่แปรเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องยอมรับว่า ขบวนการสกัดขัดขวางพรรคก้าวไกล สกัดขัดขวางนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เร่งกระแสและสร้างความร้อนแรงเป็นอย่างสูงนับแต่หลัง 14 พฤษภาคมเป็นต้นมาการเสี่ยมด้วยกระบวนการสร้างข่าวที่อาจจะเสนอชื่อแข่งตำแหน่งประธานสภากับคนของ 312 เสียงดำเนินไปอย่างแยบยลภายใต้การอ้างชื่อของนายสุชาติตันเจริญขณะเดียวกันการปล่อยปมว่าด้วย 6,000 ล้านบาทพร้อมกับการเดินทางไปสหราชอาณาจักรของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยิ่งมากด้วยความวิลิตสมารา ยืนยันพันธมิตรระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนายังเหนียวแน่นโดยมีชื่อของพรรคเพื่อไทยพ่วงเข้ามาด้วยนี่ย่อมเป็นแผนเสี้ยมแผนโดดเดี่ยวพรรคก้าวไกล ทุกกระบวนท่าล้วนสร้างความตื่นเต้นระทึกใจ กลายเป็นหัวข้อของเหล่านักวิเคราะห์ทางการเมือง สะท้อนความยอกย้อนแห่งแผนสมคบคิดในทางการเมือง แม้จะรู้ว่าคำตอบในวันที่ 4 กรกฎาคมก็ตาม วันที่ 4 กรกฎาคมจึงเป็นด่านแรกในการพิสูจน์ความเป็นเอกภาพภายใต้ พันธมิตร 8 พรรคการเมือง หากตำแหน่งประธานสภา ยังเป็นของพรรคก้าวไกล กระนั้นด่านยักษ์ด่านหินยังอยู่ที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์